จิตหนึ่งมิติห้า ลัดสั้น ง่ายตรง สู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ บทที่ 6 ชีวิตดั่งเกม จริงๆนั้นล่ะ เคยเล่นเกมกันไหม เคยสิ แล้วเราเคยเล่นชนะเกมไหม ก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ ตอนเล่นเราจะเปลี่ยนเส้นทางแบบไหน เปลี่ยนลูกเล่นไปกี่แบบ กี่ทีก็โดนดักตีหัวตายในทุกเกมเลย ทำไมล่ะ ก็เกมคอมพิวเตอร์เขาได้วิเคราะห์ประมวลผลแล้ว ได้เก็บข้อมูลหลายร้อยหลายพันเส้นทาง หรือทุกเส้นทางดักเราไว้ในทุกๆทาง ก่อนที่เราจะเล่นนะสิ เพียงแต่คนเล่นไม่รู้ไง ถ้ารู้เกมทั้งหมด เล่นเกมก็คงไม่สนุกนะสิ จริงไหม ถึงบอกอย่าเพิ่งไปรู้ความลับของจักรวาลให้มันหมดไปก่อนเลย เหลือพื้นที่ให้จักรวาลเขาได้เล่นอะไรบ้าง อย่างไรล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่เล่นเกมจะรู้ว่าถ้าเกมที่มันง่ายเกินไป เลเวลต่ำๆ หรือเกมที่เคยเล่นแล้ว มันจะรู้สึกน่าเบื่อๆมากๆ เพราะมันมองทะลุหมดแล้ว ดังหลายบทในมายาโลก บทไหนที่เรายังไม่เคยเล่น เราจะตื่นเต้นอยากเล่นอย่างค้นหา ทั้งบทผู้ที่มีฤทธิเดช ให้คนยกย่อง เป็นผู้พิเศษ นักบุญ คนบาป เป็นคนรวย ดารา นักร้อง นักผจญภัย นักเลงหัวไม้ มาเฟีย ขาโจ ขาใหญ่ แสดงว่าเรายังไม่เคยผ่านบทนี้นั้นมา จึงอยากเล่น หากบทไหนเราเคยเล่นมาแล้ว เราจะมองเหตุการณ์นั้นอย่างทะลุและเฉยๆ เพราะเราเคยเล่นแล้ว จึงไม่อยากเล่นบทนี้ซ้ำๆอีกนั่นเอง เกมที่สนุกมันต้องมีอะไรที่น่าท้าทายสักหน่อย มีด่าน มีลูกเล่น ลึกลับน่าค้นหานิดๆ ให้ตื่นตาตื่นเต้นสักหน่อย เกมนั้นจึงจะน่าท้าทายและน่าเล่นมากขึ้นจริงไหม มายาโลกกับ 31 ภพภูมิ รวมทั้งดวงดาวอื่นๆ ก็เป็นดั่งเกมนั่นเอง เราจะเกิดตายวนเวียนอีกสักกี่ครั้ง เมื่อทุกเส้นทางเลือกของโลกจักรวาลคู่ขนานกลศาสตร์ควอนตัม เราจะเลือกทางไหนก็ตาม จะมีอีกหลายตัวตนของเรา เหลืออีกหลายบทในแต่ละเส้นทางเช่นกัน เพราะอย่าลืมว่าเราคือสิ่งมีชีวิตที่ตัวตนอันหลากหลายมิติร่วมกัน เราเคยเล่นมาทุกบทบาทแล้วนั่นล่ะ คนร้ายคนดี ตีหัวหมา ปาดคอไก่ นักบุญ ราชา หรือยาจก สารพัดบท มาหลายพันหมื่นชาติละ ทั้งบทหยาบกลางละเอียดวิมุตติสารพัดทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 31 ภพภูมิ ไปเป็นมนุษย์ต่างดาวไหนๆ เราก็เล่นกันมาจนหมดทุกบทเส้นทางแล้ว ยุคนี้จึงถึงเวลาให้เราลงจากเวทีกันเสียที ที่เล่นมาทุกบทบาทก็เพื่อจะได้มีประสบการณ์อันหลากหลาย เพื่อหลอมรวมมาเป็นจิตมวลรวมแห่งก๊อดของเราร่วมกันนั่นเอง ทั้งหมดที่เราวิ่งเล่นมานานแสนนานมันก็คือ ภาพฉายเสมือนจริง โฮโลแกรมระดับเกมจักรวาล เกมมายานี้จึงดักเราไว้ได้ทุกเส้นทาง ให้เส้นทางที่เราเลือกเล่น แล้วจะดูว่าเมื่อเราเลือกเส้นทางแบบนั้น แบบนี้ แบบนู้น เราจะเล่นอย่างไร ปั่นขึ้น บวก ลบ กลาง ออกมาให้จักรวาลได้นำไปใช้อย่างไรเท่านั้นเอง ดังนั้นเหล่าคุรุทั้งหลายท่านต่างแจ้งเรื่องนี้กันดี จึงรู้แจ้งแทงตลอด ท่านเลยทำได้ คือเพียงเข้าใจและวางใจในทุกเรื่องราว เหตุการณ์ต่างๆ ไม่หลงไปกับละครโรงใหญ่ของโลกมายาจอมหลอกลวงนี้อีก แล้วจะถามว่าสูงสุดที่สุดคือต้องทำอะไร ครูรุก็จะตอบว่าไม่ต้องเข้าไปทำอะไร กับกายกับจิตเขาหรอก ปล่อยไปตามธรรมชาติ แห่งจิตเดิมแท้ของเราก็เพียงพอแล้ว แต่ผู้ที่เข้าใจระดับนี้ได้คือต้องผ่านการเล่นบทละครมายามาทุกบทแล้ว จึงมองเกมทุกอย่างได้ทะลุแจ้งแทงตลอดนั่นเอง ไม่ต้องเข้าไปทำอะไรกับกายกับใจเขาหรอก กายเขาก็คือสู่ดิน น้ำ ลม ไฟของเขาไป จิตวิญญาณ ขันธ์ห้าก็บอกชัด วิญญาณยังไม่มีจริง ไม่ใช่ของเราจริงๆเลย ใช่ แม้แต่วิญญาณก็ไม่ใช่ของเรา แต่เขาเป็นของสากลจักรวาลร่วมกัน เธอก็ต้องแจ้งจิตในข้อนี้ด้วย เมื่อเราตายลงจิตวิญญาณเขาก็กลับคืนไปหลอมรวมสู่ต้นธาตุต้นธรรมของเขาอยู่แล้ว ส่วนอัตตาตัวปลอมที่เรารู้สึกว่าเรามีตัวมีตน อันนี้คือสมองที่มีเขาเรียกว่าโปรแกรมของสัญญาเก่า เมมโมรี ไว้ คล้ายๆกับแรม เป็นหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นั่นล่ะ ว่าแต่ละ option ของเกม คนนี้มีบ้านมีรถมีหน้าที่มีการงานการเงิน มีบทที่จะต้องเล่นอย่างไรกันไป ใครยึดว่าขันธ์ห้า จอมปลอมว่าเป็นของจริง เมื่อยึดเมื่อไรก็ทุกข์เมื่อนั้น ยึดละเอียด ว่าวิญญาณมีจริงและเป็นของเรา ก็คือยึดที่จะพาวิญญาณของเขาของตัวเองไปให้พ้นสักที เพราะคิดว่าเบื่อแล้วเซ็งแล้วไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากจะเวียนว่ายอีกต่อไปแล้ว จึงมีการทะยานอยากลากจูงวิญญาณขึ้นสวรรค์ลงนรกที่คิดว่าเป็นของตนไปด้วยนั่นเอง เพียงใช้ของปลอมเล่นของปลอม เพื่อให้เข้าถึงของจริงจิตเดิมแท้ให้ได้ แจ้งเสียก่อนแล้วค่อยวางลง อยากเข้าใจจึงจะเรียกได้ว่าเข้าสู่กระบวนการปล่อยวางและผ่านเกมได้จริงๆ สำคัญถ้าถามเมื่อรู้เช่นนี้ก็จะไม่ต้องทำอะไรแล้วสิ ใช่ ท่านเหล่าจื้อจึงกล่าวว่า การไม่ทำอะไรเป็นการกระทำที่สูงสุด แปลว่าหยุดการกระทำของตัวอัตตาตัวปลอมที่เพียงเล่นทุกบทลงเสีย แล้วให้ตัวจริงจิตเดิมแท้เป็นผู้กระทำแทน นั่นคือ Higher Self ได้นั้นล่ะ เธอจึงจะแจ้ง จะอิสระจากบทละครจริงๆ เพียงปล่อยไปตามธรรมชาติจิตออโต้แห่งจิตเดิมแท้ ได้ให้ญาณปัญญาเป็นผู้นำ เป็นเจ้าของกายวาจาใจของเราอย่าง 100% ที่เขาควรจะเป็นไปเอง โดยไม่ผ่านสมองตรรกะหรือ เหตุผลเชิงลบๆใดๆ เมื่อรู้ว่าโลกเป็นดั่งเกมมายาเช่นนี้ เธอจะทำอะไรต่อไปดีล่ะ จะหดหู่นอนรอความตายอย่างสิ้นหวังดั่งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของชะตากรรมดีไหม หรือหากจะทนหนักทนทุกข์หนักมากขึ้นไปกับเกมมายานี้ต่อไปดีล่ะ หรือจะเป็นผู้กำกับมีแรงบันดาลใจสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะ หรือจะเป็นเพียงผู้ที่นั่งดูละครแล้วสนุกไปกับสิ่งที่ดีงามที่เขาเข้ามาก็ได้นะ เธอเลือกสิ เลือกสิ่งไหน มันก็เป็นอยู่ในเกมนี้อยู่แล้ว หนังฮีโร่หลายคนได้ฤทธิ์เหาะได้ หายตัวดี แต่ก็มองตัวเองว่าเป็นปมด้อย เพราะ แปลไม่เหมือนคนอื่น คนดูหนังดูแล้วก็จะน่าหมั่นไส้เสียจริงๆ <laughs> แล้วเราล่ะจะมองตัวเองในการใช้ชีวิตรายวันของเราให้เป็นปมด้อยหรือเป็นพรสวรรค์ดีล่ะ เธอเลือกสิครับ เดี๋ยวฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหล่าหมู่เมตตา พระโพธิสัตว์มัจจุสี บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์เทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานภัยเสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณนะครับ อ้าวถ้าท่านใดนะผมสนใจหนังสือจิตหนึ่งมิติ5ของพี่นพอัศวะ สามารถสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์นะผมที่ในข้อความหรือ ทักที่เขาเรียกว่าสั่งซื้อใน Lazada Shopee ได้ครับผม ชื่อร้านอาหารเจคุณยายทองดีครับผมโดยตรงเลยสวัสดีครับ